สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 27 นะครับ ขณะนี้เวลา 16:45 น.นะครับ ก็เลิกงานเลิกการกันละมั้ง สำหรับมนุษย์เอกชน ก็ 5 โมงเย็นส่วนราชการระบบราชการก็ 4 โมง 3 โมงก็เลิกแล้วแหละก็ เป็นไปตามนั้นนะครับวันนี้อากาศดีดีไม่ร้อนนะครับแอดมินเดินมาจาก IT Square หลัก 4 มาที่ ตึกนนครหรือแถวแถวปั๊มมันจะมีอยู่ปั๊มเดียวปั๊มบางจากตรงนั้นนะฮะก็ไกลพอสมควรนิดนึงออกกำลังกายนะครับ ก็เดินให้เหงื่อมันซึมอากาศดีมากเลยไม่ร้อนไม่อะไรปกติถ้าเดินมาในฤดูร้อนเนี่ยเขาจะโอ้โหเปรี้ยงป้างเลยว่างั้นเลย<laughs> EP นี้จะแปลกนิดนึงนะครับ EP นี้เราจะไปที่ไทยลีก2นะครับแอดมินไม่แน่ใจว่ายังเป็นเมืองไทยลีกหรือเปล่าน่าจะเป็นเมืองไทยลีกนั่นแหละเมืองไทยลีกก็ ของท่านมาดามแป้งนายกสมาคมนะครับเป็นสปอนเซอร์อยู่ ก็แหมคึกคักน่าดูเลยครับ นี่แอดมินดู ทุกแมตช์นะฮะทุกแมตช์ หมายถึงว่าผลการแข่งขันของทุกแมตช์และไทม์ไลน์ของแต่ละทีมอะไรประมาณนี้พอมีข้อมูลพอสมควรเลยนะฮะ ที่หล่นตกชั้นไปเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วจากไทยลีก1ก็จะมีขอนแก่นนครปฐม แล้วก็หนองบัวพิชยะนะครับ ผลงานทั้ง3ทีมไม่ค่อยสู้ดีครับโดยเฉพาะ นครปฐมนะครับ เบื้องต้นก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับโค้ชของนครปฐมจะพา กลับ สู่ไทยลีกหนึ่งให้เร็วที่สุดแต่นั่นหมายความว่านะครับหมายความว่า มันจะไม่ได้ดังใจหรอกถ้าหากว่าเงินทองไม่ถึงหรือว่าการจับจ่ายนักเตะไม่ถึงไม่เป็นไปตามแผนอะไรประมาณนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับก็ทำให้ดีที่สุดนะครับผม ก็แอบเชียร์อยู่นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ส่วนหนองบัวกับขอนแก่นก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางอะไรประมาณนี้ฮะ รวมทั้งมหาสารคาม SBT ด้วยครับขึ้นมาวูบวาบวูบวาบเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ1เป็น top three top 4 top 6อะไรประมาณนี้ฮะ ก็อยู่ในกลางตารางอยู่แต่ระยะเวลายังอีกยาวไกลครับยังอีกยาวไกลนะครับ นี่เพิ่งผ่านไป13น่าจะขึ้นในนัดที่14นะครับ ก็แพร่ยูไนเต็ด ก็ยังไม่ปังนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วแพร่ยูไนเต็ดเนี่ย เข้ารอบเพย์ออฟนะครับจริงๆแล้วแพร่ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่หัวตารางมาพอสมควรแล้วก็ มาแผ่วปลายอะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ได้ขึ้นชั้นนะครับ ไปน็อกเอาท์กับพลังการ FC นะครับในรอบเพย์ออฟนะครับแพ้พลังการ FC ด้วยสกอร์ รวมเนี่ย5-4นะครับถ้าจำกันไม่ผิดนะครับเพราะว่า พลังการ FC ได้ขึ้นไปโลดแล่นในไทยลีก1แล้วก็ผลงานยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชแล้วก็จากโค้ชโอ่งมาเป็นโค้ชต่างชาตินะครับ ก็ดังนั้นก็ยัง ต่อสู้กันไปไม่ว่าจะไทยลีก1และไทยลีก2นะครับ เมืองไทยลีกหรือไทยลีก2นะครับผ่านมา13ฤดูกาลแล้วเรามาดูอันดับตารางคะแนนนะครับ ราศีสไลยูไนเต็ดโอ้โหนี่ปังมากเลยครับราศีสไลนี่อยู่บ้านเกิดแอดมินนะครับเป็นอำเภอหนึ่ง ที่ผลิตนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ แอดมินจะกล่าวชื่อ เพื่อนของแอดมินคนหนึ่งนะครับที่ติดทีมชาติก็คือธนัญชัยบริบาลนะยุคนั้นแอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นยุค Dream Team หรือว่าอะไรนะแอดมินเนี่ยแอบไปดูเพื่อนของแอดมินเนี่ยไม่กล้าทักนะครับไม่กล้าทักเพราะว่า ให้เขามีสมาธิในเกมเราก็ไม่อยากจะไปแสดงตัวมากมายแต่ไปดูเพื่อน เอนะครับวันเอนะครับ ก็ติดทีมชาติเนี่ย เป็นคนหนึ่งนะที่ <laughs> ยิงลิเวอร์พูลนะครับยิงลิเวอร์พูลแมตช์นั้นเนี่ย น่าจะอยู่ในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับที่เชิญมายุคนั้นโอ้หลายปีแล้วแหละ จะ20กว่าปีแล้ว20กว่าปีได้อะครับแอดมิน ตอนนั้นธนัญชัยบริบาลอยู่เทโรเอ้ยหรืออยู่ อะไรสักอย่างหนึ่งแอดมินต้องขออภัยนะครับ หมู่บ้านสินธนาใช่ไหมครับ ทางบอลเยี่ยมครับสมัยเล่นเยาวชนนะครับ สมัยเล่นเยาวชนเนี่ย ตอนนั้นเยาวชนแห่งชาติเรียกว่าทีมศรีสะเกษเยาวชนแห่งชาตินะ เจ้าเอคนนี้ธนัญชัยบริบาลเนี่ยหลบไป5คนนะครับตั้งแต่ครึ่งสนามนะครับ เข้าไปยิงนครราชสีมาแต่ลูกนั้นไม่เข้านะครับ ยิงแหมถ้าเข้านะเป็นลูกที่สวยสดงดงาม แต่ก็เพียงพอที่จะให้แมวมอง ในระดับเยาวชน ที่อยู่แนวหน้าของเมืองไทยในฟุตบอลนักเรียนอย่างเช่นกรุงเทพคริสเตียนกรุงเทพธนบุรีสุดท้ายก็มาอยู่ที่กรุงเทพธนบุรีนะครับ สำหรับธนัญชัยบริบาลสำหรับเพื่อนของแอดมินนี่แหละ ก็เขาเกิดอยู่ที่ ราศีสไลนะครับทีมราศีสไลยูไนเต็ดนะครับ แข่ง13ชนะ8เสมอ5นะครับยังไม่แพ้เลยมีอยู่29คะแนนขอให้ได้ขึ้นมาไทยลีกนะครับขอให้ได้ขึ้นมาไทยลีกนะครับเปี้ยงป้างเลยนะครับสำหรับราศีสไลยูไนเต็ดนะครับ อันดับที่2คือโปลิศเทโรนะครับ แอดมินจะไม่ลงลึกนะครับเพราะว่ายังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอาจจะผิดพลาดนะครับถ้าลงลึกอย่างเช่นโค้ดอะไรประมาณนี้แต่ว่า FC ทุกท่านคงรู้นะฮะ อย่างโปลิศเทโรนี่ฤดูกาลที่แล้วนี่ไม่ดีนะครับโปลิศเทโรแทบจะหนีตกชั้นก็ว่าได้พอมาฤดูกาลนี้โอ้โหดูสถิตินะครับ5นัดหลังนี่ เก็บได้15แต้มรวดอยู่อันดับที่2ครับรองจ่าฝูงนะครับมีอยู่27คะแนนนะครับ นัดนี้นะครับนัดที่14เนี่ยย้อนไปราศีสไลเนี่ยจะไปเจอกับเกษตรศาสตร์นะครับในนัดที่14ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเวลา 18 นาฬิกานะติดตามรับชมนะครับแฟนๆบอล ต่างจังหวัดโดยเฉพาะศรีสะเกษแล้วก็ราศีสไลนะครับ ก็ยังเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าถ้าได้ในวงการฟุตบอลเนี่ยพูดตามตัว <laughs> ยังแบ่งกันอยู่นะราศีสไลกับศรีสะเกษลำดวนเพลิงนะครับยังไม่ เขาว่าอะไรยังไม่ไป alignment เดียวกันนะครับ <laughs> ดีครับดีครับให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช็อตที่เรียกว่าเป็นมิส นัด พอนัดดาร์บี้แมตช์กันโหอย่างมันเลยอะมันเลยอะฮะกับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับลำดวนเพลิงแอดมินจะบ้านของแอดมินจะอยู่ที่ศรีสะเกษยูไนเต็ดก็คืออำเภอเมืองนะครับห่างจาก30กิโลก็จะเป็นราศีสไลยูไนเต็ดนะครับพบกับเกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์นี่ไม่ค่อยดีนะครับต่างจากตอนที่ โตโน่ทำทีมนะครับทำทีมก็ณขณะนี้เกษตรศาสตร์อยู่อันดับที่15นู่นไหม โอ้ลุ้นตกชั้นนะครับเกษตรศาสตร์นี่3ทีมตกชั้นนะครับ แข่ง13ชนะ3เสมอ4แพ้6นะครับมีอยู่13แต้มนักเตะดังๆอยู่เยอะนะครับ ฤดูกาลนี้ไม่โอเคนะครับ ไปดูโปลิศเทโรนะครับรองจ่าฝูงครับ โปลิศเทโรนี่จะพบกับบางกอก FC นะครับบางกอก FC ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยวูบวาบวูบวาบนะครับในตอนช่วงต้นฤดูกาลนี่ขึ้นไปใน top three ได้บ่อยๆนะครับพอมาดูอีกทีหนึ่งอ้าวมาอยู่บ๊วยของตารางนะครับ ก็มีอยู่9คะแนนนะครับชนะ2เสมอ3แพ้8นะครับจาก13นัดสำหรับบางกอก FC นะครับส่วนเทโรเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยครับมี27คะแนนนะครับ ก็5นัดล่าสุดเนี่ยปังๆเลยครับ15แต้มเต็มนะครับนี่คือผลงานล่าสุดของ โปลิศเทโรนะครับ ไปดูทีมอันดับที่3บ้างนะครับชัยนาทฮอร์นบิลโอ้โหขอให้ได้ขึ้นนะครับชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับเขาพองสเตเดียมนะครับแอดมินไป2ครั้งนะครับ ตอนนี้เขาพองสเตเดียมเนี่ยก็สร้างอัศจรรย์โอ้สร้างมาหลายปีแล้วแหละก็ ถือว่า ตอบรับกับแฟนบอลได้เป็นอย่างดีนะครับมี23แต้มนะครับแข่ง12ชนะ6เสมอ5แพ้1นะครับสำหรับ นกใหญ่ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ อาทิตย์นี้นะครับชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ย จะพบกับ นครศรีธรรมราชนะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับก็จะเดินทางไกลนิดนึงนะครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับที่29เวลา 19 นาฬิกานะครับเรารอรู้ว่า ทาง ชัยนาทจะเก็บ3แต้มได้หรือไม่ส่วนนคร ศรียูไนเต็ดนี่โอ้โหเป็นรองบ๊วยนะครับมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงต่อการตกชั้นมากแต่ว่าหนทางยังไกลนะครับมี12แต้มนะครับชนะ3เสมอ3แพ้7นะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับ ไปดูทีมอันดับ4เนี่ยบ้านเกิดแอดมินอยู่เนี่ยศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ แข่ง13ชนะ6เสมอ4แพ้3นะครับมีอยู่22คะแนนนะครับถือว่า ยังอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับก็ลำดับที่3-6นะครับเขาจะไปเพย์ออฟกันนะครับหาผู้เข้าชิงแล้วก็เอา1ทีมนะครับจาก 3-6เนี่ยเอา1ทีม ขึ้นชั้นไปตามอัตโนมัติลำดับที่1หรือที่2ขึ้นไปนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ด แมตช์นี้นะครับ 18:30 น.จะไปเยือนจันทบุรี FC ณ ขณะนี้ก็น่าจะอยู่แถวๆจันทบุรี เรียบร้อยแล้วมั้ง จันทบุรีเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ต่างจาก ฤดูกาลที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับจันทบุรีนี่ก็ยังอยู่ในทรงๆอยู่ว่าอย่างนั้นอยู่กลางตารางนะครับจริงๆแต่ฤดูกาลที่แล้วอยู่ใต้ ลำท้ายตารางนะครับนะฤดูกาลนี้มาดีนะครับมาดีณขณะนี้ถือว่ามาดีอยู่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอแอบลุ้นอยู่ครับจันทบุรีเนี่ยอยู่โซนล่างๆเลยครับ แข่ง13ชนะ5เสมอ2แพ้6นะครับมีอยู่17คะแนนนะครับสำหรับจันทบุรีแมตช์นี้เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ดจะว่าอย่างไรโปรดติดตามกันแล้วกันนะครับ ส่วนแพร่ยูไนเต็ดกล่าวไปแล้วนะครับอยู่อันดับที่5ของตารางครับมี20คะแนนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ขึ้นชั้นหรือไม่นะครับนัดนี้ไปดูนิดนึงนะครับแพร่ยูไนเต็ดเนี่ยพบกับใครเอ่ย โอ้ทำไมดูยากอย่างโอ้อยู่คู่แรกเลยครับไปเยือนสงขลาน่าจะเลื่อนการแข่งขันนะครับน่าจะเลื่อนการแข่งขันนะครับเนื่องจากว่าสงขลาน้ำท่วมนะครับน่าจะท่วมทั้งจังหวัดนะครับทั้งหาดใหญ่ แล้วก็สงขลา นะครับ สงขลา FC นะครับเจอสงขลา FC ไปดูผลงานของสงขลา FC โอ้อยู่ลำดับที่6นี่เอง ก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับถ้าลำดับ 3-6 เนี่ยถือว่าอยู่ในเส้นทางนะครับหากไล่บี้กันในนัดนี้ครับหากว่าเก็บแต้มจากแพร่ยูไนเต็ดได้ก็จะแซงแพร่ยูไนเต็ดโดยอัตโนมัตินะครับหากเสมอก็เหมือนเดิมแต่ว่าหากว่าแพร่ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้เขาจะขึ้นไปเลยนะครับอยู่แถวๆกับชัยนาทเลยนะครับณขณะนี้สงขลามี18แต้มนะครับชนะ5เสมอ3แพ้4นะครับผลงานค่อนข้างดีนะครับ ไปดูหนองบัวพิชยะนะครับ หนองบัวพิชยะก็ ตะกี้กล่าวว่าไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะก็จริงๆถ้าปังมันต้องอยู่ 1-5 top five ครับ แมตช์นี้จะไปเยือนอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับซึ่ง ตรงกับวันอาทิตย์ที่30นะครับเวลา 18:30 น.นะครับดูผลงานของหนองบัวพิชยะนะครับ หนองบัวนี่อยู่ลำดับที่7นะครับชนะ5เสมอ3แพ้5นะครับจาก13นัดมีอยู่18คะแนนนะครับ ซึ่งนัดนี้ ไปเยือน พัทยายูไนเต็ด จะอยู่ลำดับที่ 13 ครับพัทยาก็ถือว่าดีขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับมี 15 แต้มนะครับชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 4 ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วพัทยาเนี่ย ถือว่าตกชั้นนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่นับสมุทรปราการนะครับที่ยุบทีมไปอย่างเงี้ยพัทยาต้องไปเล่นในลีกภูมิภาคนะครับถ้าเป็นจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพัทยา ขอให้อยู่ให้ได้นะครับนะเป็นหนึ่งในขวัญใจของ เมืองชลนะครับนะพัทยายูไนเต็ดนะครับ ไปดู ทีมต่อไปนะครับ ไปดูทีมต่อไป ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจงอางพยองนะครับหล่นจากไทยลีก1ลงมามี17แต้มนั้นณขณะนี้ครับชนะ4เสมอ5แพ้4นะครับไปดูผลงานในตารางแล้วก็แหมก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับอันดับที่8ก็รอดูว่าครึ่งฤดูกาลเนี่ยจะสามารถปีนป่ายขึ้นไปในลำดับที่ 1-6 ได้หรือไม่นะครับจงอางพยอง นะครับก็ก่อนที่จะตกชั้นก็ว่าจะกลับขึ้นมาให้ไวที่สุดมาอย่างนั้นนะครับนัดนี้ไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 30 ซึ่งนครปฐมยูไนเต็ดก็หล่นลงมาเหมือนกันนะครับหล่นลงมา พร้อมกันกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ นครปฐมอยู่อันดับที่ 16นะเป็นโซนตกชั้น ก็ยังต้องใช้ระยะเวลานะครับยังตัดสินอะไรไม่ได้ยังเหลืออีกตั้ง ทั้งหมดเนี่ยจะแข่ง 30 นัดนะครับ ก็ยังต้อง ทำงานอย่างหนักนะครับแข่ง 13 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 7 นะครับมี 12 แต้มนะครับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ไปดูคู่ต่อไปก็แล้วกันไปดูทีมต่อไปดีกว่า มหาสารคาม SBT เนี่ย หนึ่งในนั้นเป็นทีมที่จำเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับมหาสารคามหรือปูม่วงนะครับแข่ง 13 ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 4 มีอยู่ 17 คะแนนนะครับ โค้ชโอ่งนะครับทำทีมณขณะนี้อยู่ลำดับที่ 9 ครับถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมหาสารคามเนี่ยเขาจะอยู่ในระดับที่ 1-4 แล้ว top 4 top 5 เอาอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ มาฤดูกาลนี้หล่นลงมานิดนึง ก็หวังว่า จะสามารถดีดตัวเองขึ้นไปในลำดับที่6 1-6 ได้นะครับสำหรับมหาสารคาม SBT นัดนี้ไปเจอใครว่ามหาสารคามอ๋อไปเจอปัตตานีนะครับปัตตานีจะมาเยือนนะครับเวลา 18.30 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 นะครับไม่แน่ใจว่าปัตตานีเนี่ยจะเลื่อนการแข่งขันหรือไม่นะครับเพราะว่า ปัตตานีก็ยัง อยู่ในสภาวะน้ำท่วมอยู่ครับ พอดีแอดมินมีเพื่อนอยู่ที่ปัตตานีครับ ก็ท่วมเข้าไปในบ้านเหมือนกันนะอยู่อำเภอโคกโพธิ์ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปดูคู่ต่อไปก็แล้วกันขอรายงานปัตตานีนิดนึงครับปัตตานีอยู่อันดับที่ 11 นะครับโอ้ นี่จากลีกภูมิภาคขึ้นมาอยู่อันดับที่ 17 ไม่เลวเลยนะครับสุดๆเลยนะครับแข่ง 13 ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 4 มี 17 แต้มถือว่าปังครับถือว่าสุดยอดเลยครับขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ไปดูทีมต่อไปนะครับ จันทบุรี FC ว่าไปแล้วนะครับจันทบุรีเนี่ย ไปเยือนนะครับจันทบุรีเนี่ยพบกับใครวะเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของลำดวนเพลิงแอดมินว่าไปแล้วนะครับก็ผ่านครับ ปัตตานีผ่านเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือว่าวูบวาบวูบวาบนะครับแต่ว่ามาฤดูกาลนี้ณปัจจุบันนี้ทำไมแพ้3นัดรวดเลยอะมี16คะแนนนะครับชนะ5เสมอ1แพ้7นะครับ ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะขึ้นชั้นได้หรือไม่ครับแม่เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยแอบเสียวๆอยู่ เสียวๆนี่คืออาจจะตกชั้นหรือเปล่านะครับอยู่ในโซนตกชั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อยู่อันดับที่16แล้วคะแนนมันไล่กันเหลือเกินนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดจะไปเยือนตราด FC นะครับเวลา 18 นาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์นะครับตราด FC ก็คุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีนะสำหรับแอดมินนะเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ก็ทำตราด FC นะก็ยังอยู่ในโมเมนตัมเดิมนะครับอยู่แถวท้ายตารางนะครับ แข่ง13ชนะ4เสมอ2แพ้7นะครับสำหรับตราด FC มีอยู่14คะแนนนะครับ ก็ยังอยู่ในเทอมของตราด FC นะครับฤดูกาลที่แล้วก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ ไปดูคู่ต่อไปนะครับไปดูทีมต่อไปพัทยาว่าไปแล้วตราดว่าไปแล้วเกษตรศาสตร์ว่าไปแล้วนะครับ หมดแล้วครับนครปฐมก็ว่าไปแล้วนะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะรายงานบ้างนะครับแต่คงไม่บ่อยๆหรอกเพราะว่าก็ ส่วนหลักๆนะแอดมินจะไปโฟกัส UCL Premier League แล้วก็ไทยลีก1เป็นหลักนะครับเอาแค่นั้นแอดมินก็ทำคลิปไม่ไหวแล้วก็สุดๆแล้ว ก็ฤดูกาลนี้เข้มข้นเหลือเกินนะครับ ส่วน ตารางคะแนนเนี่ยไปดูที่สไลด์ที่2นะครับแอดมิน cover ด้วยดนตรีไว้1นาทีนะครับก็นี่คือตารางการแข่งขันทั้งหมดโปรดติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว บอลเตะหรืออะไรเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ฟังครับสวัสดีครับ